เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo V สี่สิบ Series ห้าจี ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แหมเก้าเยอะเหลือเกินนะครับ เลขมงคลหรือเปล่า กล้องเลนส์ ZEISS นะครับในทุกโมเดล ฟีเจอร์ทนน้ำ ไอ พี หกแปด ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ vivo นะครับได้มีการแจ้งเกิดเรียบร้อยแล้ว เจ้าตัว V สี่สิบ Series ห้าจี ยกยกระดับนะครับการถ่าย Portrait ด้วยกล้องเลนส์ ZEISS ในทุกรุ่นย่อยนะครับ ชูฟีเจอร์ทนน้ำ ไอ พี หกแปด ในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ vivo เอาใจแหละพร้อมๆ vivo แฟนชาวไทยนะครับที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือคำว่า Portrait ก็คือการถ่ายภาพหน้าชัดหลังละลายหลังเบลออะไรอย่างเงี้ยนะก็จะให้เอ่อเขาเรียกว่าอารมณ์ภาพในอีกแบบหนึ่งแต่เหมาะกับการถ่ายแบบภาพบุคคลอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะครับบวกกับเลนส์ที่เป็นเลนส์ ZEISS แบบ optic นะครับที่มีติดตั้งมาให้ในรุ่นนี้ด้วย จุดหนึ่งที่น่าสนใจชิปเซตของรุ่นนี้เนี่ยได้แก่ Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับในรุ่นของ vivo V สี่สิบ ห้าจี แล้วก็ MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ศูนย์ Plus ในรุ่นของ vivo V สี่สิบ Pro ห้าจี ครับ พร้อมกับแบตเตอรี่นะครับที่เรียกว่า BlueVolt นะให้มาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เพื่อใช้งานในยาวนานตลอดทั้งวัน และยังกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกแปด ด้วยนะครับ ครั้งแรกของ V Series ที่สามารถทนน้ำลึกถึง หนึ่งจุดห้า เมตร ได้นานสูงสุดถึง สามสิบ นาที นำเสนอบนดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวนะครับ โมดูลกล้องใหม่อะ กิมมิกนะ Ring นะครับ ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มาดูเพิ่มเติมสำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อีกสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซตที่เราเกริ่นไปแล้วเนาะ ในส่วนของขนาดหน้าจอเนี่ยเขาเรียกว่า ทรี ดี Curve Screen นะครับ ขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ให้ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค นะครับ แล้วก็ refresh rate ไปได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง แปดสิบ วัตต์นะครับ เรียกได้ว่ามีหลายรุ่นมีหลายส่วนนะครับที่ทำให้มือถือรุ่นนี้มีความน่าสนใจ สีที่เขาวางจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเงิน Stellar นะสีม่วง Nebula แล้วก็สีพีชนะครับ Sun Gold ก็จะมีวางจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันในประเทศไทยแล้วนะครับ มาพร้อมกับของแถมไม่ว่าจะเป็น วี พี Card Gift Set ต่างๆนะครับ ก็มีให้นะครับในรุ่นนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นหูฟังนะครับ ที ดับเบิลยู เอส สาม อี นะมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะมีแถมให้เฉพาะคนที่ซื้อรุ่น vivo V สี่สิบ Pro ห้าจี นะครับ ก็มีวางขายแล้วใครที่สนใจนะครับ แนะนำให้ลองไป จับจองนะครับ จับลองเล่นเครื่องจริงดูก่อนนะครับ ที่ vivo Shop และตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ว่าเอ๊ะดีไซน์รูปแบบการใช้งานแบบนี้กล้องแบบนี้เหมาะกับเราไหมหรือเราถูกใจสีหรือโทนแบบนี้ไหมนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อเนาะก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ ที่หน้าช็อปได้เลย
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย